องเธอ ช่วยรีบจำเบอร์แล้วกาให้เต็มช่องใจ หากแม้นมีเบอร์อื่นท่องไว้ โปรดลองทบทวนดูใหม่ว่าคนนั้นใช่แล้วหรือยัง หากได้เก้าอี้ในใจของเธอ จะคอยปรนปราจริงใจจริงจังด้วยนโยบาย จะเร่งสร้างฝันกับเธอให้เป็นดังใจหมายเธอคือคำตอบสุดท้ายช่วยอภิปรายและไว้วางใจ กลัวฉันกลัวเมื่อยขาขอได้นั่งเก้าอี้ผู้ว่าการหัวใจเธอดังที่รอ ห้องหัวใจเธอคงว่างและมีคนคอยเฝ้าขอให้ฉันเป็นหนึ่งคนเข้าคิวรอนั่งลุ้นตำแหน่ง ใน ใจ อยากขอเก้าอี้ในใจของเธอ เฝ้าฝันละเมอว่าเธอคงกันสักที่ไว้ให้ อยากนั่งสบายไม่อยากต้องยืนอยู่นอกใจสำรองสักที่ข้างในไว้เพราะฉันมั่นใจว่าจะอยู่นาน
นี่ครับผมกู้เสียงกลับคืนมาได้แล้วครับ สนใจจะดูไหมครับคุณโฟกดูไหม
เอ่อ ผมว่า ไม่ดูดีกว่าครับ
เอ้าพี่โฟก เสียตังค์แล้วก็ต้องดูสิเนี่ยตังค์หัวด้วย
ดูนิดนิดนึงก็ได้
โอเคครับ นี่
เพียงอ ชอบคุณก๊อฟ
เอาละจุ้ยนะจุ้ยบอกรักกันแล้วเว้ย ช็อตเด็ดอย่างเงี้ยเอาไปขายนะรวยเละแล้ว ยุ้ย กอดกันแล้วเว้ยกอดกันแล้ว อุ้ย ถ่ายดีจริงๆเลย
เอ้า จะพูดทับทำไมเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาคุยถึงเรื่องอะไรแล้วเนี่ย
โอ้คุณเสียครับตอนนั้นมันลุ้นนี่ครับเขากอดกันเลยนะครับมันก็ต้องธรรมชาติมันต้องเอ๊ะ แต่ว่าผมมีวิธีที่จะลบเสียงของผมออกครับ ห้าร้อยครับ เยอะเลย ดึงออกง่าย
อันนี้
เออ
ขอบคุณครับคุณเสีย
ไม่ต้องแล้วครับ
อ๋อ
แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้ว
เขาไม่เอาละก็เอาเงินคืนมา
ครับ อ้าว จำได้ด้วย
เฮียครับพร้อมไหมฮะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอว่าท่องเนื้ออีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค
ฮัลโหล
อืม
สวัสดีค่ะพี่พี่
อ้าวน้องเอิง
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอ็มซื้อขนมมาฝากค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับผม
โอ้โห น่ารักน่ารัก
พี่โฟกอะคะ
พี่โฟกเหรอพี่โฟกอยู่ในห้องนอนนะรู้สึกจะอาบน้ำอยู่
อืม พี่พี่กำลังอัดเสียงกันอยู่เหรอคะ
จ้าเพลงของเฮียเขา เขาจะอัดเสียงไปหาเสียงเลือกตั้งอ่ะ
อ๋อ อุ๊ยนี่ นี่ใช่เนื้อเพลงปะคะ
อ่ะใช่อันนั้นแหละ
อ่ะว่าพร้อมแล้วโอเค
อ่ะพร้อมแล้วนะครับเฮียถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มเลยนะ ห้าสี่สามสอง backing track มา
อยากขอเก้าอี้ในใจของเธอ รีบช่วยจำเบอร์แล้วกาให้เต็มช่องใจ ปิดทำไมอ่ะโอ้กำลังอินเลยอ่ะ
เฮียครับ ผมพูดตรงๆนะฮะคือถ้าเฮียอยากชนะเลือกตั้ง เฮียเปลี่ยนนักร้องเถอะครับ
อ้าวแล้วไม่ให้อ้วนร้องแล้ว หรือจะเอาให้ใครร้อง
เอองั้นงั้นลองให้เอิงร้องนะคะ นะคะนะคะ
หืม น้องเอิงบอกว่าน้องเอิงไม่ชอบร้องเพลงไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ก็จริงๆก็ไม่ชอบอะค่ะแต่พออ่านเนื้อเพลงแล้วมันโดนนะคะนะคะให้เอิงลองร้องนะคะ
คือ
ก็ลองดูก็ได้ผู้หญิงร้องก็น่าจะดีนะ
พี่ฟอก เดี๋ยวเอิงจะร้องเพลงให้ฟังนะ
อยากขอเก้าอี้ในใจของเธอช่วยรีบจำเบอร์แล้วกาให้เต็มช่องใจ หากแม้นมีเบอร์อื่นท่องไว้ โปรดลองทบทวนดูใหม่ว่าคนนั้นใช่แล้วหรือยัง หากได้เก้าอี้ในใจของเธอ จะคอยปรนปรอจริงใจจริงจังด้วยนโยบาย จะเร่งสร้างฝันกับเธอให้เป็นดังใจหมายเธอคือคำตอบสุดท้าย ช่วยอภิปรายและไว้วางใจ กลัวฉันกลัวเมื่อยขาขอได้นั่งเก้าอี้ผู้ว่าการหัวใจเธอดังที่รอ ห้องหัวใจเธอคงว่างและมีคนคอยเฝ้าขอให้ฉันเป็นหนึ่งคนเข้าคิวรอนั่งลุ้นตำแหน่ง ใน ใจ อยากขอเก้าอี้ในใจของเธอ เฝ้าฝันละเมอว่าเธอคงกันสักที่ไว้ให้ อยากนั่งสบายไม่อยากต้องยืนอยู่นอกใจสำรองสักที่ข้างในไว้เพราะฉันมั่นใจว่าจะอยู่นาน อยากนั่งสบายไม่อยากต้องยืนอยู่นอกใจสำรองเก้าอี้ให้ฉันได้ไหม อยากว่าการใจเธอไปแสนนาน
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยถ้าได้นักร้องเสียงดีแบบนี้นะตำแหน่งผู้ว่าอัวแน่นอนเลยขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคเอาเอาเอาแบบนี้เลย
เฮีย เฮียพวงมานี่มาเฮีย มานี่มา
อะไร
เฮีย มีข่าวนะว่าเฮียโดนใบแดงเพราะเฮียซื้อของให้หนูเฮียตอนนี้ตำรวจกำลังแห่กันมาใหญ่เลย
โอ้โห my god นี่ขนาดเพิ่งสมัครนะเนี่ยตำรวจมาใกล้ชิดซะแล้ว
มากันใหญ่เลยเฮีย
ตำแหน่งผู้ว่าอ้วจะหนีไปไหน อ้วจะหนีไปไหนวะเนี่ย แยกย้ายกันไปเลยหรือไม่ต้องมาใกล้อ้วไป ไม่เอา
ไปด้วย
แยกย้ายกันไป
เจอแล้วว่ะ น้องเอิงคนนี้แหละที่จะมาเป็นนักร้องนำวงของเราไงร้องเพลงคู่กับแก
เออเออ ไอ้โฟกแกชอบไหมวะเอ้า
อยู่นั่น
อะไรเหรอ
นี่ไง
อะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ มีเลวพูดตรงๆดิ
ไปดูหนังกันไหมอ่ะ
หึ
ไปดูหนังกันไหม
จริงอ่ะ
อ่าฮะ
แขนะเล่นตัวไปได้
ก็แค่นั้น
คืออย่างนี้พี่แจ๊ดสมมุตินะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสมมุติว่าเขาชื่อเพียงอ แล้วเขาเนี่ยนะแอบไปชอบผู้ชายคนหนึ่งสมมติว่าผู้ชายอ่ะชื่อโฟกแต่ว่าตอนนี้มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อเอิงเขามาแอบชอบโฟกเหมือนกันเพียงอเขาก็เลยสงสัยว่าเขาควรจะทำยังไงดี
ฝึกไว้สิคะ เมื่อไหร่ที่เป็นแฟนเอิงเนี่ยจะได้ไม่เผลอไง
อยากขอเก้าอี้ในใจของเธอ ช่วยรีบจำเบอร์แล้วกาให้เต็มช่องใจ หากแม้นมีเบอร์อื่นท่องไว้ โปรดลองทบทวนดูใหม่ว่าคนนั้นใช่แล้วหรือยัง หากได้เก้าอี้ในใจของเธอ จะคอยปลนปลาจริงใจจริงจังด้วยนโยบาย จะเร่งสร้างฝันกับเธอ